สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบเพาะกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มา
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาก็มาบ้านแม่ใหญ่จื้นพ่อใหญ่จ่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีค่ะหลาน
ป้า ลานก็ป้า
อย่าบอกแม่ว่าสิสบายดีพี่น้องป้าหลาน
ลานก็อวยรวยเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่
เกือบด้วยเนาะเกือบว่าสบายดีพี่น้องเกือบถิ่มลานลงเลย
<coughs> โพดโพเลย เอเล่เลยพี่น้องเอ้ยหลังจากบ่เห็นหลายมื้อหลายวันเนาะโอ้ย
โอ้ยจะไปหาบายเก็บลานขวา
ไม่อุ้มแล้วแม่
อืม ได้แล้วป้าลิดลาน อ้านางหนาดดมโพดโพพี่น้องเอ้ยดมจนว่าลิดจนเบะป้าเบะเลย พูนพูน
เอาข้างนี้ก็แรงอีก
เอ้ย เป็นตาสั่งเลยพี่น้องเอ้ยหึนหึน
นัดยังได้ขี้หลายกระดักกระดอกเนาะชู
หึนหึนพี่น้องเอ้ยเอ้า
เขาบ่ได้ท่ายังไงนะเฮามันเกิดซิวเลยท่ายังบ่ได้เลยก็เลยบ่ท่ายังเลย
บ่
ท่าแต่ลิปสติกพี่น้องเอ้ยอยากอื่นไปท่าเลย กันดงกันแดดกับบ่ท่ามันแล้วมันมันแล้วเกิดซิว
<coughs> โอ้ยบ่อีหลาจะมาเอเฮแท้ลูกอืมเปลี่ยนปินมาปินมาทั้งร้านทั้งละสาวปินมาดู
มา
คือเบซุป น้ำไม่ได้สวยเลย
อืมอยากบ่ได้เสิร์ฟกับข้าวงามอยู่ดอกเนาะอืมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เออ ร้าน
หาก็ได้เดือนเดียว
หน้ากะโพดโพได้ร้านก็ได้ผู้
เบเตซุป
มื้อนี้เฮาก็มาพ้อบ่าวตายอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกับสวัสดีบัสกุทุกคนนะพี่น้องเลย
ใกล้หน้ามันใหญ่จืดด้วย แม่แน่มันก็ดู
เออ
โอ้ยจะมาคือใหญ่จืดเท่าไหร่นี่
ป้าหน้าบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโพดโพ
โอ้อ้าปากอีกโอ้
ป้า
เฮียแก้มคือแดงแท้นี่
บ่แดงแน่ลิดน้องหนัด
เออโอ้กระเดียวเป็นเอียงกระดอก
โพดโพอยู่
คือแม่ใหญ่จืดว่า
ข้างละปัดถึง
ลูกหาคนที่บ่มีไฟคือแม่ใหญ่จืดจ้าคนพี่น้อง
สิมาลานนี่บ่คือนะ
แม่ใหญ่จืดขี้ล่ายแห้งพี่น้องเอ้ย
ผู้ ลานกับโพดโพหน้าเฮ็ดเปิงเสิงเลยอันดินปินมาเบิดสุคนปินมาดู เฮาก็ได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อื
โอ้มาเท่าพ่อเท่าผู้มึงดูการจ้องอีกผู้สบายดีป้าลุงอีก
ม โอเคเลย ไปซ้ายลูกสบายดีป้าลุงในลูกล่ะไปไว้ อุ้ยอันเนยพื้นว่าปะ อ่าพี่น้องเอ้ยพากันกินข้าวทางพี่ ว่าว่าอยู่พู
สบายดีพี่น้อง
กินกับหยังเฮ้ย
เอาไทยครับมากินข้าวอยู่พี่นะพี่น้อง
เออเอากินกินกิน จ้องนะลูก
มาลูกมา
ขาส่งอีหลานะ พูด
ขึ้นมากินข้าวมา
เอาขึ้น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 กินข้าว
เอาลูกอ่ะ
ซุ่มแซวกันโอ
เอาหมักม่วงให้หลาน
้ย
โอ้ยสิไปกินยำสบายดี
มา
เออ
พี่น้องมากินข้าวนำกันตอนเช้าๆนี่
นี่นี่บกนี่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 
อืม
มีอะไรอย่าง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆเลยพี่น้อง
มารีบไปลุงยัง นึ่งมายังก่อนนั่งบ่ หรือน้อย หรือน้อยอื้อหมองนอน หมักอื้อเนี่ยได้อีกหมัก
มา
เอากินกินกิน
<laughs>
กินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุง
แม่บางวันมันมากันนี่
ลุยลุยออกไปลุย
น้อย
กับหมูแล้วก็กับหอยแล้วก็ปลาทูเนาะ
หนึ่งบักโม่น้อย
นางมักโมน้อย
เห็นไหมเห็นไหม
เย็นลายเลย
ไป แล้วไม่ทำกับหู
ลูกกระเซยมาหา
อยู่นาโขกอะไรยาย จูบนะ
เดี๋ยวนี้
อ้าวเนาะเอาไปเกี่ยวข้าวอีแม่เราห่มข้าวเดี๋ยวเครื่องกระตาเป็นไงไง
ไปเนี่ย
บ้านนะ
เมื่อเมื่อจะไปเนาะเธอเนาะมาจะไปเนาะ
บ้านนั่นนะเฮงฮู้จัก
แม่เขาเอาบนละบ่คายปากทาง
โอ้ยเอาไว้คุ้มอันนั้นแม่วะหักบ่บดต้องห้อยหับหนึ่งเอาไปปล่อย
ไรเลย
มากันไป
ข้าวโมงข้าวโมงฉันนอนเนาะ
บ่ฮันดูเขาบอกเขา เราลงไปงมแล้วเอาในหม้องอันเงาหัวค่ะ ปอบเอาปอบเอาหมด
มันเขา
เขาเหลียวก็ไรเนาะลอยเนาะ
ให้ลุง
มันเขางามบัวนะหอย
มาจากไป
เขาถึงมันยังลงมาแล้ว
หนาว หนาว
จุ่มห้อยบ่ลูกแม่จุ่มบ่ได้ทำสิ
นั่นอมวงอม
อืม อืม อย่าจุ๊บจุ๊บบันแม่จุ๊บมันเลย เก่งเรียนในจุ๊บหอยได้ เอาเขาซะลูก
ปลาหอยกว้างพวก
อืมแล้วมันจุ๊บเนี่ยเนาะ
เอาหนักตอน หยิบก้นนะ ง่าย
ขโมย
กินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
เอาไว้ค่ะ
แซ่บสาวอวดมาหั่นข้างล่างจ้ะ อืม
อ้าวนั่นนี่ก็แม่น
นับเข้ามา
จะเล่ากัน
พ่อคอยจังบัง
เบาเรื่องงมห้อยพี่น้อง
ป้าเธออันเนย แต่ซ้ำก็มากินข้าวน้ำพี่น้องเอ้ยเหมือนนี่ค่ะเพิ่นสิพาขี้ตกเพิ่นก็เป็นใหญ่จื้น
กินข้าวนำกันเด้อ ตอนเช้า
แม่น
มีแต่บกเนาะแถวพื้นเตียงนี่เออเราก็เป็นคน
อันนี้เลี้ยงไว้
สบายดีพี่น้องเมื่อนี้เราก็มากินข้าวเช้า
สบายดีพี่น้อง
นับเข้ามานับเข้ามา
แม่เลย ทุกคนนั่นแหละมาเบาตาย
เลี้ยงกันบ่ทุกคน
ใส่แล้วน้องเต่านะเอากิน
ครับสบายดีพี่น้องสวัสดีบัสสุขคน
ขึ้นรถขึ้นรถ
มาเข้ามา
กินข้าวสมัคร
นั่งนี่ก็ได้
สมาคีกันเสร็จ
มาเนี่ยแม่ร้อยคำบอกกินบ่
คุณรักษา
เ
ร้านร้าน
มามามา
โอ้ บ่เป็นยังบ่เป็นยัง
ลูกไข่ก็ไม่เห็นได้
เอาคุณมาให้เอื้อยเขาคุณมา เดี๋ยวมักยำยา
เอาไปคุณที่ผ่านมา
ไปไป
โอ้ย
ยังไม่อยู่นะฮะ
มาแม่มา
ตายขวด
หลายคนพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อย่าละงายลังเลยลูก
ป้าติโทพี่น้องบ้านเมืองแม่ยายจื้นตั้งบุญมีอะไรได้พี่น้อง ป้าติโท มีญาติพี่น้องหลายแม่ยายจื้นนี่เด้อ
พี่น้องไล่
พี่น้องหลายได้พี่น้อง
มากินมากินน้
แม่ใหญ่จื้นลาเป็นคนบุญมีแท้ บุญพาลาดอกหลายโนญาติพี่น้องก็มาสู่
กินข้าวกับพี่น้องเอ้ย เห็ดงั้นเด็กร้านค่อย
มันแกงเต็มตา
ป้าโทพี่น้องเอ้ยกินอันมันอิ่มเด้อนางเต่า น้องเต่าเอ้ย มาแต่เมื่อวานนี่ บ่าวตายกับนางนาดนี่ แม่ยายจื้นเบิ่งขากได้ได้พี่น้อง
ว่าอะไรเนาะ
เดียวนี่เพิ่นอยากบ่อยากมากกันได้
ยังหันฟ้า
อืม เลียเบิ่งเนี่ยเพิ่นคือสิอยากถอยอยากหย่ากันเลยนะ
อ๋อ
อยากหย่ากะหย่าโลดแหละ
แม่เจอนักเบิ่งออกได้พี่น้อง
เมืองออกแม่ยายจื้นนะตาเดียว
กันสองตาจักสำใด
กันสองตาจักสิซ้ำใด
น่ะรับไว้ ตาเดียว
ก็มานี่นั่นบ่าวตายเพิ่นอยากหย่านะ นางนาดเพิ่นบ่งามพี่น้องเอ้ย
ำไม่ป่าด้วย
นางนาดเพิ่นบ่งาม
แม่มาปากิน
ถ้าว่าอะไรปลามันเข้าเรื่อง ปลา
แม่น้องแก้มบุ๋มอาม่าให้แม่ยายลาบ เขาก็ลาบกินเด้อหมดแล้วกองเพลง
ใช่บอก
แม่จื้นบ่ลาบแล้วแม่ยายจื้นก็สิเมื่อพุ่นได้เดียวนี้นะกับราชาวคำพันธ์นี่ป้าหมอกนะ สิเมื่อหากี่โต๊ก ยามมื้อแลงก็สิเข้านอนหัน
มันว่าชวนเฮ้ยกูเมื่อยชวนกูไม่ได้เลย
มื้อเช้ามื้ออื่นเช้าจังสิมาย่างตามป่ามา
เก็บขี้ตกมาน
หากชูโตสิไปซะไปช่วยสำใดแล้วเดียวนี้เฮาละหันใจต่างชุมโตละเฮาเมื่อยแล้วเดียวนี้นะ จักว่าสิเพนละเฮาก็สิเบิดกำลังใจ
สวยเติบมาแล้วเนาะ
โตผู้สิอันสอดรถจากเข้าไปหั่นน่ะ
อืมสวยสวย
อัดสามได้บ่เฮ้ย
ไม่จิ้มแจ่วอยู่แล้ว
อาบสามก็บ่ได้แล้ว
ตำรวจไหม
<laughs>
ติดจราจรแล้ว
อาสามจำนางอันเนยนางแกมบุ้มนี่ได้เนาะ
เขากินข้าวแม่เขากินข้าวไปเขากินข้าวนี่นี่นางแก้มร้านนี่ปูปูปะนางนั่งทั้งนั่งแก้มมุมผูกข้าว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 ให้แม่ข้าวกิน
เอาลาบก่อนนะกินอยู่ดีมีแห้ง จากกินข้าวจะมากิน
กินสุภาพจังสั้นจังซี่
ไร้คนก็แซ่บ
กินกินพี่น้องกินอืมแซ่บ
โอ้ยขึ้นเอาอันเอ็มที่สามลงมาให้แม่ยายจืดหรอกว่า
เบิ่งดูบกจะเบิ่ง
จะแค่จะบ่แซ่บ ไปเห็นเอง
กินไม่อิ่มเด้อบ่าวผู้ไทยกับสาวผู้ไทย
ไปเห็นเองกอมหอย
เพื่อนได้น้ำข้ามให้แม่ยายจืดพี่น้องเอ้ยได้แนวอื่นบ่ได้ได้เอา
เอาแนวดำๆ
เอาแนวดำๆมาให้แม่ยายจืด
ตำกระยาดอก
ขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆแหละแม่ยายจืดหากิซี่ได้แม่ยายจืดจะจะให้เงินเพิ่น
เอามาซ้อนเพิ่ม บ้านเขาเห็นน้ำขามเบิดบ้าน
ยังอยู่บ่หรือว่าเอามาให้เบิดแล้ว
น้ำขามเขาช่องพัง
ยังอยู่หาไดเออขอขอบพระคุณหลายๆแม่ยายจื้นเส้นนี่สิแพงโอ้ยซ้ำหัวใจแม่ยายจื้นเด้อตัวนี้นะ
แต่ว่าปีนี้เป็นยอมแต่เจ้าน้ำหม้อเขานั่น สิบหน่วยพอย่อม
อืม
มันบ่มีแพ้บ่ในดองจะว่าให้ดอก
เสือน้ำคามเลยเนาะ
เป็นหย่อมยอมแดงมันจะได้บ่
เอาสิเป็นยัง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่เนาะเจ้าเป็นกินข้าวกินนะ
มันบ่แม่น
พ่อมัน
แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ค่อยอยู่ดีพี่น้องไอ
รู้หนึ่งแล้ว
อยู่อยู่นอนเนาะ
ว่าต้องว่าผู้ไทยที่เอามาสู่กินแบบ
เมื่อนี้ว่าลุงสิมาฮอดหารุ่นกันพี่น้องว่าสิมาฮอดหรือบ่เนาะ
นึ่งแล้วจ้ะ
อาการของหญ้าก็ยังหนักหนาเลย
เห็นจังหน่อย
บ่ได้อยู่ได้นอนบ่นาง
อืม
ไผสะยอดถอยบ่นางเขียนบุญนะ
มีแต่พอน้องแก้มบุ๋มนั่นแหละ
โอ้ยกะบา
เปลี่ยนกันว่านนี่กลางเว้นนะเฮา
หอยเชอรี่กับหอยจุ๊บ
หนักหนา พอเราเป็นแฮง
มีเงินมีข้ามก็ เก็บไว้เพิ่นให้เพิ่น
อืม
อืม
คือเว้านั่นแหละเงินข้ามก็ไปหาหมอเบิดแล้ว
มัน
ไปสิบเถื่อเศร้าเถื่อ
คายงัวก็เบิดพี่น้องเอ้ย
เบิดเลยเบิดต้นเบิดโตต้นลูกต้นเต่าอยู่นี่
เว้าแล้วเจ็บเป็น
ว่าแม่ยายจื้นสิเมื่อนอนพุ่นมื้อนี้แต่เก่ามีแต่พอยายจ่อยเมื่อคู่มื้อ แม่ยายจื้นเมื่อสู่อันคันพญาแบบนั้นแม่ยายจื้นก็โซ่ต่อได้พี่น้องเมื่อสู่บ่ได้
พ่อแม่ยายจืดเราเป็นคนแบบ
มันเป็นคนบ่แข็งแรงเฮาไปพบเนี่ยนั่นเฮา
อยู่แล้วเนาะ
อืมไปพบนั่นเฮาก็พบบ่ได้ แบบว่าอยู่เชียงห่างแหละถามเอานั่นแบบว่า คันเห็นแบบบ่ดีก็ไม่ก็หัวใจเฮาเป็นหัวใจเฮาลงแบบว่ามันตกแล้วก็บ่อยากเข้าเลยได้
เวลากินยังลูกอ่ะนะ
บ่หลายบ่มี
โอ้ กินยังอ่ะนะ นี่
บ่ทุก
กินหมักแตงบ่
ครับ
พี่น้องคลิปนี้ก็สิดามลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปให้สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย